สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยหมีจะมารีวิวกระเป๋านะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นกระเป๋าที่เพิ่งซื้อมานะใหม่นะคะ เป็นการรีวิวผ่านที่เอ่อ หลังจากผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะหมีก็จะมารีวิวชาดานานี่เองนะคะ จะมารีวิวกระเป๋าสตางค์ Gucci ค่ะ ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะเอ่อสามปีกว่านะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากการใช้งาน สาม ปีแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ตามไปดูเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะหมีก็จะพาไปดูกระเป๋านะคะ ตอนที่วันที่ซื้อวันแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อวิดีโอที่หมีถ่ายไว้นะคะ ตอนที่ซื้อตั้งแต่เมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ก็จะสังเกตได้ว่ากระเป๋านะคะ ยังใหม่เอี่ยมนะคะ เพิ่งซื้อมานะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะไม่มีช่องสำหรับใส่ เอ่อซิปด้านหลังนะคะ จะไม่มีช่องด้านหลังใส่ใส่เศษเหรียญนะคะ นี่ นี่ก็จะเปิดให้ดูด้านในนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านใน ด้านในก็จะเป็นช่องมีทั้งหมด ห้า ช่องนะคะสำหรับใส่บัตรได้ ห้า ใบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่องเล็กๆนะคะสำหรับใส่เศษเหรียญตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะหลังจากสาม เอ่อผ่านการใช้งานนะคะ สาม ปีผ่านไปนะคะ เรามาดูว่าหลังจาก สาม ปีเนี่ย เอ่อสภาพกระเป๋าสตางค์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือกระเป๋า Gucci นะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ของ Gucci ค่ะ เอ่อใบนี้เนี่ยหมีซื้อมาประมาณสัก เอ่อ สามปีกว่าแล้วนะคะ ก็ผ่านการใช้งาน เอ่อ ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อจนถึงวันนี้นะคะ ก็ สาม ปีกว่าแล้วค่ะ ก็วันนี้หมี เอ่อ หมีก็เลยจะมารีวิวเพื่อนได้ดูกันนะคะ ว่าหลังจากการใช้งาน สาม ปีแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็จะมารีวิวให้ได้ดูกันค่ะ นี่ก็จะเป็นให้ดูรายละเอียดด้านนอกก่อนนะคะ นี่เป็นด้านนอกนะคะ จะเห็นได้ว่านี่นะคะ อันนี้เป็นด้านข้างค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ นี่ อันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่านี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ด้านนอกนะคะไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวนะคะ เพราะว่ามีเช็คเมื่อสักครู่นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ คือสภาพนะคะเหมือนตอนที่ซื้อมาเมื่อสามปีที่แล้วซื้อสามปีที่แล้วเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยใช้ดีมากๆนะคะ นี่ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็โลหะก็ยังคงสภาพเดิมนะคะ นี่คือเป็นลักษณะของเอ่อโลหะสีโลหะที่ซื้อตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เป็นแบบนี้นะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้มาดูด้านในกันค่ะ นี่ด้านในนะคะก็ จะรีวิวด้านในให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะมีช่องสำหรับใส่บัตรนะคะ ทั้งหมด ห้า ช่องนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็ด้านนี้อีก สาม ช่องนะคะ นี่จะเป็นทั้งหมด สาม ช่องนะคะ แต่ นี่นะคะ มีช่องตรงอย่างตรงนี้ค่ะ นี่เขาจะมีช่องสำหรับตรงนี้นะคะ นี่ช่องด้านในตรงนี้ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะหนาขึ้นมานิดนึงนะคะ ด้านในเราสามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่ง สามารถใส่การ์ดได้มากกว่าหนึ่งใบนะคะ นี่นี่นะคะ จะมีหลายมีการ์ดหลายใบนะคะ อันนี้น่ามีจะใส่หลายใบพอสมควรนะคะ น่าจะสัก สี่ถึงห้า ใบนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ นี่นะคะ แล้วก็มีช่องตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็น ซิปตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องสำหรับใส่เศษเหรียญนะคะ แต่ว่ามีจะไม่ได้ไม่เออมีจะมีกระเป๋าสำหรับใส่เศษเหรียญแยกต่างหากนะคะ เพราะเนื่องจากว่าช่องตรงนี้นะคะ มีจะใช้เป็นสำหรับที่เก็บเนี่ยค่ะ เป็นเก็บเอ่อเป็นแบงค์เล็กนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เอ่อเวลาที่เหมือนเราไปทานข้าวอะค่ะ แล้วก็จะเหมือนจะให้ทิปพนักงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับให้ทิปพนักงานนะคะ มีก็จะเก็บตรงนี้นะคะ แทนที่จะใส่เศษเหรียญก็จะใส่เป็นแบงค์ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีชอบของ Gucci ค่ะ นี่ยังอยู่นี้อยู่เลยนะคะ นี่เดี๋ยวหยิบให้ดู อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเม็ดซิลิก้านะคะ เห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเม็ดซิลิก้านะคะสำหรับดูดความชื้นนะคะ นี่มีใส่ในนี้ถามว่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าใส่ในนี้ทำไมนะคะ เพราะว่าเอ่ออันนี้เนื่องจากเอ่อกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าหนัง เพราะฉะนั้นบางทีด้วยความชื้นด้วยการใช้งานต่างๆนะคะมีก็เกรงว่าเอ่อจะได้มีปัญหาเรื่องความชื้นนะคะ ก็เลยใส่เนี่ยค่ะ เป็นเม็ดซิลิก้าตรงนี้นะคะ เพื่อดูดความชื้นนะคะ นี่ก็จะเป็นซิปตรงนี้ แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะสแตมป์คำว่า Gucci นะคะ แล้วก็ อันนี้โลหะตรงนี้ก็จะเป็น Gucci ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ ด้านในค่ะเพื่อนจะเห็นได้ว่าด้านในนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเช่นกันนะคะ ก็จะบอกว่าผ่านการใช้งาน สาม ปีนะคะ มาอย่างเรียกได้ว่าโชกโชนทีเดียวนะคะ เป็น everyday wallet นะคะ ใช้ทุกวันนะคะ สาม ปีนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ นี่ สภาพยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมีช่องตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นช่องสำหรับใส่ธนบัตรค่ะ นี่เวลาฉุกเฉินนะคะ ส่วนใหญ่มีจะใช้เป็นบัตรเครดิตซะมากกว่านะคะ แล้วก็จะมีเป็นธนบัตรนี่นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้นะคะก็ช่องใส่ธนบัตรก็ยังอยู่ดีค่ะ ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็รอยตะเข็บต่างๆนะคะ เห็นไหมนี่นะคะ ตะเข็บก็ยังโอเคนะคะ นี่ ก็อ๋อลืมให้ดูราคานะคะมียังเก็บกล่องไว้อยู่นะนี่นะคะ ก็ตอนที่ซื้อนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ซื้อนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะคะ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก หมื่นห้าพัน นะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยก็กลั้นใจซื้อพอสมควรนะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะคะ แต่ว่า ก็ผ่านการใช้งานมาสามปีค่ะ ก็พิสูจน์แล้วนะคะว่า หมื่นห้าพัน ก็ก็โอเคก็คุ้มนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะคะ ก็สภาพยังใหม่เอี่ยมเหมือนเดิมนะคะ สามปีที่แล้วใหม่ยังไง ตอนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ สามปีผ่านไปเนี่ยนะคะ แล้วก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งของเอ่อกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ที่หมีไม่ชอบนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะจะไม่มีสำหรับซิปสำหรับใส่เศษเหรียญหรือว่าสำหรับใส่การ์ดเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ซึ่งบางยี่ห้อเขาก็จะมีเป็นซิปด้านหลังใช่ไหมแต่ว่าของ Gucci รุ่นนี้จะไม่มีนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจกระเป๋า Gucci นะคะกำลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อดีไหมนะคะ เนี่ยค่ะมีก็รีวิวให้ดูนะคะว่า ใช้งานจริงนะคะ สาม ปีผ่านไปเป็นใช้ทุกวันนะคะ everyday wallet ก็สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะ เพื่อนๆก็ พิจารณาตัดสินใจดูนะคะว่าเอ่อ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากซื้อนะคะ ก็ตัดสินใจนะคะ ก็อย่าลังเลเลยค่ะ ก็โอเคนะคะ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่ารอยขีดข่วนไม่มีนะคะ แล้วก็หนังนะคะ ยิ่งใช้นานไปก็จะยิ่งเอ่อหนังก็จะยิ่งนิ่มนะคะ หนังหนังก็จะนุ่มมากขึ้นนะคะ นี่ ทุกอย่างโอเคนะคะ แล้วก็ตอนแรกที่หมีซื้อใช่ปะเห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นเหมือนเพชรตรงนี้ใช่ไหมคะ ตอนแรกที่ซื้อเนี่ยก็คิดว่าอันนี้อาจจะมีปัญหาเหมือนกับเอ่อหล่นหายนะคะ แต่ว่าสามปีผ่านไปทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่ครบอยู่ดีอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็ตะเข็บทุกอย่างนะคะยังยังอยู่ดีนะคะ ยังไม่มีรอย เอ่อแตกรอยแยกใดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยมารีวิวเพื่อได้ดูกันนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจค่ะ ก็เอ่อกระเป๋ากุชชี่นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็ใช้ได้ทนนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องรอยขีดข่วนนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้หมีด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยวไงเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ